สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจอเจอกันกับแอดมินหนูน้อยแล้วกะ ลาวพัฒนา ร่วม สี่หาสำนักเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ร่วมลาวพัฒนาหาสำนักเด้อท่านผู้ชม แม่นางพ่อจ่อยพ่อกมสิบหลักร้อยแอดน้อยแล้วก็ อาจารย์ต้อยนำโชคเด้อท่านผู้ชมเอาแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังแนวทางคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมท่านใดสนใจเขากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อสแกนเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะแบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยติดต่อแอดมินหนูน้อยได้ด้วยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะรวมห้าสำนักนะคะสำนักแรก ของแม่นางเด้อค่ะเด้อ ค่อยๆเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเก็บเกี่ยวข้อมูล แต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ ท่านแรกเป็นของแม่นางท่านผู้ชม แม่นางงวดที่ผ่านมา แม่นางเขาวินเด้อค่ะเด้อ แม่นางเขาวินเลขติดกอดข้อกันมาเลขเด่นวิ่งรูดเข้าไปที่เด่นซี จับคู่บ่เข่าเด้อท่านผู้ชมคลิปนี้แม่นางฝากมาบอกว่าเลขบอลนิ่ง เลขติดอ่าบอลนิ่ง อ่าเลขเข้ากับกัน สลับกันไปสลับกันมาเด้อท่านผู้ชมอ่างวดนี้แม่นางฝากความมาว่า อ่า ระวังจับคู่เข่าเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ ห้าแปด เก้าแปด หกแปด ศูนย์แปด แปดแปดท่านผู้ชมระวังอ่าเลขจับคู่แม่สิเข่าแม่บอกมาจังสี่เด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งเลขวินกันเลยเนาะค่ะเนาะเลขวินมีศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะคะเลขติดสอง สาม เจ็ด วิ่งรูดสี่กับแปดนะคะเน้นเจาะไปที่แปดจับคู่สามแปด เก้าแปด หกแปด ศูนย์แปด แปดแปด ชุดสามตัวนะคะมีห้า หนึ่ง สามบอแมนท่านผู้ชม ห้า สาม หนึ่ง หก สอง สาม เก้า เจ็ด สองชุดสี่ตัวมีหนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทาง ลาวพัฒนาแม่นาง ต่อมา ของพ่อจ่อยนะคะ ของพ่อจ่อยอย่าพลาดจะเผลอเด้อท่านผู้ชมวันนี้คาเทียเลขจับคู่พ่อกลับเข้ามาเนาะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขเด่นพ่อจ่อยเข้าไปที่เด่นหนึ่งจับคู่บ่เข้า ดับบนล่างเอาอยู่นะคะเด้อดับบนล่างสามนะคะมีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รออยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางพ่อจ่อยล่อเลขเกิดหลักกะเลขดับเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ เลขเด่น เด่นศูนย์หนึ่งสอง จับคู่มีหนึ่งศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์ สองหกห้าหกห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด สามห้าสามแปดดับบนล่างดับเก้านะคะ ต่อมา ของพ่อกมสิบ งวดที่ผ่านมา พอกมสิบเขาเด่นหกเลขเด่นพอกมสิบสามตัวนี้เขาดีคือกันเด้อท่านผู้ชมเขาดีคือกัน เลขจับคู่บอเข่าท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกันเอาอยู่เด้อท่านผู้ชมผ่านนะคะ ดับเอาอยู่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่ห้าดับเอาอยู่นะคะ งวดนี้พ่อกมสิบเด่นเจ็ด เก้า ศูนย์เน้นเจาะเจ็ดกับเก้านะคะจับคู่มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสอง เก้าหก เลขไม่มาด้วยกันเก้าศูนย์สี่ห้าเด้อท่านผู้ชม งวดนี้หนูหน่อย คือเป็นสีมักมักเลขน้ำพอกมสิบแท้ท่านผู้ชมมักเจ็ดตัวเก่า หนูหน่อยมักเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหามัก พอกมสิบ เลขงามเนาะท่านผู้ชมหนูหน่อยมักติดเจ็ด ของปูสังขาติดตัวใดท่านผู้ชม ปูสังขาหนูหน่อยได้ว่างไปแล้วเด้ท่านผู้ชมซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดเลขเด่นปูสังขะนะคะ ของปูสังขะในเดชท่านผู้ชมของปูสังขะเลขติดห้าหกเจ็ด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดห้าหกเจ็ดเน้นสองตัวหกกับเจ็ด ปูฟันรูดเจ็ด เลขงามอยู่ดิท่านผู้ชม เจ็ดสิบมาบ่หกกับเจ็ดสองตัวนี่ล่ะท่านผู้ชม ชอบหกกับเจ็ดทั้งสองตัวเลย ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดห้าหกเจ็ดนะคะเน้นเจาะหกกับเจ็ดเด้อท่านผู้ชมบางงวด ปูเจาะบ่เข่าแต่ว่าปูบอกว่างวดนี้ปูมั่นใจเจ็ดเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่จะวิ่งจะรูด รูดเจ็ดนะคะรูดเจ็ดเด้อท่านผู้ชม ต่อมา หลักร้อยนะคะหลักร้อยหนูหน่อยท่านผู้ชม หลักร้อยลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางอ่าหลักร้อยลาวพัฒนาแอดมินหนูหน่อยหลุดนะคะ หลุดแน่เขาแน่อยู่นี่ล่ะท่านผู้ชม บ่เขายาวเลย กะมีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถามหาอยากได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะเอา นำมาวางเป็นแนวทางคือเก่าท่านผู้ชม มากระจัดขัดเลือนผ่านเด้อท่านผู้ชม ต่อมาอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เป็นสูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม อาจารย์บอกว่าสูตรใหม่แม่นกว่าเดิม พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปกวนก็ได้ท่านผู้ชมเป็นสูตรใหม่ของอาจารย์วางเป็นงวดแรกเลขอาจารย์ช่วงหลังๆมานี่หลุดเด้อค่ะเด้อ สูตรเก่าหลุดไปแล้วทิ้งไปแล้วอันนี้สูตรใหม่ท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่าสูตรใหม่เลขวินเลขติดเลขเด่นจับคู่ มีหกหางคือเก่าท่านผู้ชม อ่าแต่เป็นสูตรใหม่บนล่างเหมือนเดิม เลขวินแปดเก้าเจ็ดหกห้า เลขติดเจ็ดหกห้า เลขติดเจ็ดหกห้าชนกันกับของปู่สังขะทั้งสามตัวเลย เลขเด่นห้าหกเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเมื่อนี้ห้าหกเจ็ดต้องมีให้เห็นเนาะท่านผู้ชม ห้าหกเจ็ดต้องมีให้เห็น หนึ่งถึงสองตัวคุณเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นแปดกับเก้า จับคู่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดบอกซื่อๆซะท่านผู้ชมงวดนี้มักเจ็ดหามักเจ็ดหาเด้อท่านผู้ชมมักนำบ่ สูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม สูตรใหม่ของอาจารย์เด้อท่านผู้ชมเบิ่งไปก่อนก็ได้ วางเป็นงวดแรกของอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางลาวพัฒนา ทุกเซียนนะคะเด้อรวมทุกเซียนอาจารย์ต้อยนำโชคแม่นางพ่อกมสิบ พ่อจ่อย นะคะ สี่สำนัก ร่วมกับของหนูหน่อยเป็นหาสำนักแอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณ ทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปัน แนวทางให้แอดมินหนูหน่อย มาลงทางช่อง YouTube ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่มักท่านใดกะ เลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อมีหลายเซียนหลายสำนัก กันหลายตัวเลขท่านผู้ชมหลายตัวเลข พ่อแม่พี่น้องเลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกันกับ อ่า ปู่สายวัดป่านะคะ ปู่สายวัดป่า เลขลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้า ปู่โทรมาแล้วท่านผู้ชม เอาสำหรับถ่ายคลิปนี้ท่านใดสีสั่งกาแฟยาสีฟัน add ไลน์ ไอ ดี เด้อค่ะเด้อหรือโทรศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพมีโมโนกับขาวชะงมนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจ add ไลน์สั่งซื้อหรือโทรสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อสินค้าพร้อมส่งนะคะ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ